เสียดายค่ะทุกคน ปล่อยไว้นานกว่านี้ เขาก็จะแก่มาก
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้มาค่ะ หาบันไดปีนต้นมะรุมเป็นเพื่อนพี่ปาหน่อยค่ะ ก็หลังจากเห็นเขาแก่แล้วเนาะฮะ ก็เลยคิดว่าปีนไปเก็บมาไว้ดีกว่า แต่ว่ายังไม่มีไอเดียนะคะว่าจะทำอะไรกิน ช่วยคิดเมนูพี่ปาหน่อยค่ะ
เสียดายค่ะทุกคน เขาออกลูกแล้วนะคะ กำลังจะแก่เลย ก็ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ เขาก็จะแก่มากนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีไอเดียว่าจะทำอะไรทาน แต่เอาไปปอกแล้วแช่แข็งไว้ ตอนที่อยากกินน่ะ มันจะเป็นช่วงที่ไม่มีหรือหน้าหนาว เราจะได้ไม่ต้องซื้อเขานะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ พี่มีเม็ดแก่เยอะๆแต่ก็เก็บเม็ดไว้ทุกปี ปลูกง่ายนะคะ ที่อเมริกามะรุมนะคะ ง่ายที่สุดในของที่สุดเลยนะคะ กิ่งนั้นก็จะอยู่ฝั่งบ้านเพื่อนบ้าน ไม่ถึงค่ะบ้านเพื่อนบ้านหรอกค่ะ ก็ประมาณรั้วพอดีนะคะกำลังแกงเลยค่ะ ถ้าแก่กว่านี้เขาเม็ดจะแข็งนะคะ ตอนนี้พี่คิดว่ากำลังพอดีกินค่ะ เม็ดจะไม่แก่ค่ะ
มาค่ะ ทุกคนค่ะ ไหนๆก็ปีนแล้วก็เก็บลงให้หมดเลย เหลือไว้มันก็พอกระเทินนะคะ เก็บให้หมดทีเดียวแล้วเอาไปปอกแช่แข็งไว้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยังคิดไม่ออก คิดเมนูไม่ออกนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นแม่ของพี่เขาจะปอกเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็แกงกะทิ เพราะแม่คนที่บ้านจะกินแกงกะทิค่ะ ก็แกงไก่ใส่กะทินะคะ ก็ปอกเอาแต่เนื้อนะคะ ไม่ได้ตัดเป็นท่อนนะคะ ก็คือขูดเอาเนื้อเลยค่ะ แต่ส่วนพี่คงจะเอาไปตัดเป็นท่อนแช่ไว้ก่อนนะคะ ทำกับข้าวก็กินคนเดียวเนาะ ทำเยอะก็ต้องแช่แข็งไว้ สามีเขาก็กินน้อยมาก เขาไม่เคยห้ามเรื่องการกิน แต่เขาก็กินกับเราทุกอย่างไม่ได้นะคะ ก็เป็นบางอย่างเท่านั้นที่เขากินได้นะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ ก่อนฝนจะตก
โอ้เนี่ยค่ะ อุ้ย ทุกคนค่ะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ได้กำใหญ่ๆเลยนะคะ <laughs> หัวฟูค่ะ ตื่นมาก็มาปีนต้นไม้เลยค่ะ ก็ขนาดเนี้ย เราไปซื้อเขาก็เป็นเงินหลายบาทเลยนะคะ คือที่ไปซื้อที่ตลาดนัดเขาจะกำประมาณน่าจะ5 ลูกนะคะ กำละ2 เหรียญ 60-70 บาทนะคะ ขนาดนี้เขาก็ขายทำได้3 กำเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นเราทำเองเราก็ปีที่แล้วพี่ไม่เก็บพี่ปล่อยให้มันเป็น เป็นเม็ดหมดเลย เพราะว่าไม่ได้กิน ตอนที่เราไม่มีเราอยากกินมากนะคะ พอเรามีแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เก็บ ปีนี้ก็เลยว่าจะเก็บแล้วก็จะ เก็บแช่แข็งไว้ ตอนที่หน้าหนาวนะคะ มันจะไม่มีลูกเราก็จะได้ มีอาหารกินนะคะ ปกติแล้วพี่ก็จะเก็บแค่ยอดกับ ดอกไปนึ่งปลานะคะ วันนี้ได้ฝักค่ะ
มาค่ะ จัดแจงกันเลยค่ะ นั่งปอกอยู่ ข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ เอาไปข้างในก็ รกเหมือนเดิม ปอกข้างนอกเก็บข้างนอกให้เรียบร้อยนะคะ ปอกเปลือกออกเลยค่ะ มาช่วยพี่ปาปอกหน่อยค่ะ ขออภัยในเสียงแหบนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ฝนเริ่มตก อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหวัดทั้งครอบครัวเลยนะคะ เสียงแหบกันหมดเลย <laughs> แต่ส่วน คุณย่าก็แข็งแรงกับคนอื่นในบ้านเลยนะคะ ก็ไม่เป็นอะไร สามีพี่เป็นหนักนอนสมอยู่3 วัน แต่ตัวพี่น่ะก็พอลุกเดินเหินได้ แต่ก็นอนสมอยู่บ้างในบางโอกาส พอลุกมาได้เราก็ไม่อยากอยู่เฉยเนาะ ก็หากิจกรรมทำนู่นทำนี่เก็บผักหลังบ้าน เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ การอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเรารู้จักถนอมอาหาร เราก็จะ ไม่ค่อย อดนะคะ ก็คือมีให้เก็บมีให้กินตลอด ช่วงที่เรามีเราไม่ได้อยากกินค่ะ ช่วงที่เราอยากกินคือตอนไม่มีค่ะ
เนี่ยค่ะก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้ได้เลย พี่ชอบปอก ตัวพี่ชอบปอกออกมาให้มันเยอะที่สุด นะคะ ถ้าเป็นแม่ก็อีกแล้ว <laughs> ถ้าเป็นแม่แม่ก็จะเอาไปแกงกะทินะคะสมัยก่อนบ้านพี่จะกินแต่กะทิเนาะ แม่จะเอาไปแกงกะทิแล้วก็ใส่ไก่บ้านนะคะก็ต้องขูดเอาแต่เนื้อออกมาให้หมด กินง่ายแต่ตอนทำมันจะยากแต่เดี๋ยวนี้ก็คนก็ไม่ค่อยกินกะทิแล้วเขาก็จะตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะได้เยอะพอสมควรเลยค่ะแกงได้หม้อหนึ่งเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็ถ้าไม่ได้แกงพี่ก็จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะเผื่อตอนไม่มีมันจะได้ไม่ต้องไป หาซื้อของแพงมากินค่ะวันนี้พี่ปาก็คงต้องไปแล้วนะคะนำเสนอ มะรุมหลังบ้านค่ะทุกคนเนี่ยก็ได้พอแกงอยู่นะคะพี่ปาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจและก็ เข้ามาดูและติดตามถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะพี่ปาก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะพี่ปาก็ไปแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ